มัสการพระอาจารย์นวลจันทร์ และพระคันชิต วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการปฏิบัติ ในหลักสูตรแค่รู้ ของพระอาจารย์นวลจันทร์ ระหว่างวันที่ 1 ถึง 7 พฤษภาคม 2551 วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการปฏิบัติ ซึ่งจะเข้าสู่พิธีปิด โดยจะเข้าสู่การขอขมาพระอาจารย์ ขอให้ทุกท่านกล่าวพร้อมกันนะครับไม่ต้องเปิดหนังสือนะฮะเพราะถ้าเปิดหนังสือแล้วจะ ดูสับสนไปหมด เดี๋ยวเราว่านะโมพร้อมกัน3จบเลยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามนะครับ รัตนตเยปมาเทนะ ทวาระตเยนะกตัง สัพพังอปราทัง ขมะทุโนพันเต อาจริเยปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทัง ขมะทุโนพันเต กรรมชั่วอันใดที่เป็นบาปอกุศล อันข้าพเจ้าได้ประมาทพลาดพลั้งล่วงเกิน ในคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ในครูบาอาจารย์ ด้วยกายวาจาใจ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง จำได้หรือจำไม่ได้ก็ดี ทั้งที่มีเจตนาหรือหาเจตนามิได้ ขอให้ท่านจงลุโทษ โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า เพื่อไม่ให้เป็นบาป เป็นเวรเป็นกรรมแก่กันต่อไป
อะหัง kama มิตุมเหหิปิเมขมิตัพพัง
ขมามะพันเต
ท่านทั้งหลายก็ได้กล่าวคำขอขมาทั้งต่อพระรัตนตรัย และ ครูผู้สอน รวมกันทั้งหมดนะก็เป็นสิ่งที่ สมควรทำที่ถูกต้องนะและก็เป็น ขนบที่ดีรูปแบบที่ดี นะเพื่อจะได้สืบต่อกันไปในรุ่นต่อๆไป เวลาอยู่ร่วมรวมกันปฏิสัมพันธ์ที่มีต่อกัน ทั้งต่อพระรัตนตรัยนะต่อพระพุทธนะ ถ้าสมมติว่า องค์พระปฏิมาพระประธานข้างหลัง เปรียบเสมือนเป็นตัวแทนของพระศาสดา ท่านก็นั่งอยู่ตรงนี้ทั้ง7 วัน เราเดินเข้าเดินออกทำนู่นทำนี่ พฤติกรรมปฏิสัมพันธ์ที่มีอยู่ก็อาจจะมีบางส่วนที่ไม่เหมาะไม่ควร หรือว่าไม่ถูกต้องดีงาม เป็นไปได้ทั้ง7 วัน ต่อพระธรรมคำสอนต่างๆนะ อาจจะมีบ้างนะ ปรามาสบ้างหรือว่าล้อเลียนหรืออะไรต่างๆข้างในก็มี หรือสงฆ์สาวกต่างๆทีนี้วันจบหลักสูตรก่อนที่จะได้ ไปจากสถานที่ตรงนี้นะแล้วก็จะได้ไปใช้ชีวิต ในทางโลกหรือว่าชีวิตประจำวันจริงๆเนี่ย สิ่งไหนที่ไม่เหมาะไม่ควรไม่ถูกต้องผิดพลาดพลั้งไปขาดตกบกพร่อง ก็จะได้ไม่ต้องติดค้างคาตามไปด้วย ก็มีการขอขมาอย่างที่ทำมานะก็เป็นสิ่งที่สมควรทำแล้วก็เป็นขนบที่ดี ถ้ามันมีอะไรที่ติดค้างคาใจอยู่มากอยู่เยอะนะ ใจที่เราเป็นนายนะเป็นประธาน นะ ก็ทำให้การดำเนินชีวิตนะมันกังวลนะพอกังวลมากนะคุณภาพของกิจการงานมันก็ต้องลดไปตามส่วน นะ แต่ถ้าไม่มีอะไรติดค้างคาใจอย่างเงี้ยนะมันก็มุ่งไปที่กิจการงานอย่างเต็มที่มีคุณภาพ 100% เต็ม นะ ก็เป็นสิ่งที่ดีที่ได้สมควรทำ นะแล้วก็ในฐานะของ สาวกของพระศาสดา นะผ่านมา 2,500 กว่าปียุคหลังมา ได้มาทำหน้าที่นะประกาศเผยแผ่แนะนำเป็นกัลยาณมิตร ให้กับผู้สนใจใฝ่ธรรม นะมีอาตมาภาพพระคันชิตนะอาจารย์ประเสริฐนะแล้วก็สุภกิจ อยู่ในทีมงาน ถ้าในการทำหน้าที่ นะ ไม่เหมาะไม่ควรไม่ได้ดังใจไม่ถูกอกไม่ถูกใจขัดใจขุ่นแค้นเคืองใจ นะต่อท่านทั้งหลายผู้เดินทางเข้ามารับการอบรม นะทีมงานมีละอาตมาภาพเป็นต้นนะก็ต้องขอโทษขออภัย แล้วก็ขอขมาท่านทั้งหลายเช่นเดียวกัน ก็ทำได้ดีที่สุดเพียงเท่านี้นะ ทีมงานทุกคน พวกเราทั้งสังเกตดูว่าก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ ก็เพิ่งรวมทีมกันมาได้ประมาณ2 ปีเพิ่งเป็นเด็กน้อยทางธรรม นะ ยังไม่ใช่ผู้ที่ดีพร้อมทั้งหมดเลยทั้งทีม ยังไม่ใช่ทีมงานที่ดีพร้อม แต่ ก็เป็นทีมงาน ที่พร้อมที่จะดี นะทั้งหมดเลยในองค์รวม ควรจะให้โอกาสนะ ไม่ควรที่จะไปซ้ำเติมกันหรือว่าเหยียบกันให้ตายผิดพลาดตรงนั้นไม่เหมาะตรงนี้ก็ ใส่กันใส่กันอย่างเดียวนะอย่างน้อยก็มีเจตนาดีในการที่จะมาหมุนวงล้อของพระธรรม ให้หมุนต่อไปหมุนต่อไป จักรของธรรมธรรมจักรหรือวงล้อของพระธรรม ถ้าจอดนิ่งอยู่เฉยๆนะประโยชน์ก็เกิดขึ้นเฉพาะส่วนนั้นส่วนนั้นไม่ได้หมุนไปไม่ได้จาริกไป ทีมงานก็ขันอาสาเข้ามาหมุนวงล้อของพระธรรม ให้หมุนต่อไปอย่างณสถานที่ต่างๆหมุนมาสุราษฎร์ธานีบ้างกาญจนบุรีบ้าง ที่ไหนก็หมุนไปจาริกไป เข็นกองล้อของพระธรรม วงล้อของพระธรรมผ่านไปณแห่งหนตำบลไหนเนี่ย ประชาชนมหาชนทั้งหลายก็ได้ประโยชน์จริงๆได้ประโยชน์จากพระธรรม เพราะธรรมเป็นของดี เป็นสิ่งที่ไม่เคยมีโทษไม่เคยมีพิษมีภัยกับใครๆ พระธรรมธรรมแท้ๆแก่นธรรมเนี่ยมีประโยชน์ไม่เคยมีพิษมีภัยกับใครๆประโยชน์เกิดขึ้นกับผู้ที่ได้ประสบพบเจอได้พบได้เห็น ก็หันขันอาสาเข้ามาเขียนวงล้อของพระธรรม นะ ฉะนั้นก็ ในฐานะที่ท่านทั้งหลายก็ได้มาใช้ชีวิตร่วมกันด้วยในส่วนของพระรัตนตรัยนะครูบาอาจารย์ทีมงานแล้วก็ได้กล่าวขอขมาขออโหสิกรรม นะทีนี้ระหว่างที่อยู่ร่วมรวมกันจำนวนมาก 50-60 คน ก็จะคุณ ขุ่นค้างค้างคาคา หรือว่าอาจจะประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินซึ่งกันและกันก็เป็นได้ที่จิตใจมันก็ห้ามไม่ได้บางทีเป็นมโนกรรมบางทีก็เป็นทั้งกายกรรม นะวจีกรรมต่างๆนะ ก่อนที่จะจากกันไปก่อนที่จะไปจากกันเนี่ยนะก็จะให้ท่านทั้งหลายได้กล่าวขอโทษขออโหสิกรรมให้แก่กันและกันซึ่งกันและกันจะได้เคลียร์จะได้เกลี้ยงจิตใจจะได้เกลี้ยงไม่ติดค้างคาใจ มีแน่ๆแหละการใช้ชีวิตรวมกัน7วันเนี่ยการใช้ห้องน้ำการใช้ที่ทานอาหารการต่างๆเดินทางไปสวนโมกที่นู่นที่นี่การช้าการสายการเปิดปิดประตูต่างๆนานา108นะ ก็ย่อมมี แล้วก็มันก็ผ่านไปแล้วด้วย ฉะนั้นท่านทั้งหลายก็ หันหน้าเข้าหากันเป็นวงเป็นวงก็ขอโทษซึ่งกันและกันแล้วก็ให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ขอโทษด้วยนะขอขมาด้วยแล้วก็อโหสิอโหสิให้ใส่กันและกันว่าในใจก็ได้ไม่เป็นไรน้อมอากัปกิริยาแล้วก็ ยกโทษให้ในใจมีแน่ๆแหละนะ มีแน่ๆ